สวัสดีค่ะ อันนี้คือกุ้งแม่น้ำต้มแล้วนะคะ คือต้มจากปากบ่อเลยนะคะ ปากบ่อทราบได้ยังไงก็คือกรีนะคะยังอยู่ครบเลยนี่กรียังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วต้มแล้วความสดยังคงอยู่นะคะ ต้มแล้วนะคะ อันนี้สำหรับไปทอดเกลือหรือใดๆทั้งสิ้นได้เลยนะ ทอดเกลืออบวุ้นเส้นหรือทำเหลือไปนึ่งอีกนิดนึงนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะคะ1กล่องบรรจุไปทั้งหมด1กล่องใหญ่มี1เท่าไหร่นะยักษ์1 2 3 4
กล่องละ8 อัน
4 1กล่องมีทั้งหมด8แพ็คเนาะ1กล่องมีทั้งหมด8แพ็คนะแพ็คละประมาณ1กิโลและ1แพ็คมีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 1กล่องมีทั้งหมด25ตัวนะคะ ประมาณกล่อง1กล่องใหญ่มี8กล่องเล็กนะคะ ราคาเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์เนาะเป็นกุ้งแม่น้ำสดต้มปากบ่อนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ นี่เป็นของร้อนเหมือนกันนะคะ ของร้อนของเซลล์นะคะ โอเคค่ะ